เฮ้ยไอ้นั้นมึงเป็นอะไรอะมึงผีเข้าเหรอ เฮ้ยทำไงดีวะ อาจารย์คงเพื่อนหนูผีเข้า
อีนี่ใช่ไหม นี่มันร้ายนักมึงเข้าเด็กเหรอมึงไม่รู้จักเหรอไงฮะ
ไม่ใช่คนนั้นคนนี้
ผีเข้าแบบนี้มึงต้องโดน
ระวัง social harassment ทำอะไรอาจารย์คง
social harassment อะไรวะกูจะอยู่ข้าวสารเสกเห็นไหม ชุบ หมดสไตล์ยาจะหมดสันเนี่ยมัน มึงออกไหมมึงไม่ออก ออกไม่ได้อย่างนี้มึงเจอ
อาจารย์คงทำอะไรอ่ะ
มึงมีอะไรคุยกับกูมึงคุยก่อนดีกว่ามาไม่ใช่ถามไม่ต้องถามว่ากูจะทำอะไรมึงไม่ต้องมายุ่งว่ากูจะทำอะไรเหลืออีกนิดเดียวเองอ้ำห้ามึงขำอะไรมึงขำอะไรฮะ มาใหม่มึงต้องเจอน้ำมันมนต์น้ำมันมนต์เดี๋ยวน้ำมันมนต์คืออะไร มึงเจออีผี มึงมันผีเดรัจฉานสัมภเวสี มึง มันไม่มีทางมึงจะผุดไปเกิดหรอกมึงเข้าคนมั่วซั่วแบบนี้มึงเจอน้ำมันมวยเอ้ยน้ำมนต์ คือจริงๆดอกเมื่อกี้พี่ต้องพ่นจริง มึงไม่ต้องถามแหละไม่เป็นไรงั้นมึงเข้าซีนี่เลยมึงเป็นอะไร มึงคุยกับกล้องไม่ต้องคุยกับกูมึงโดนของ มึงนิ่งพลาดนี่เป็นอะไรเป็นอะไรมึงขึ้นมาเป็นอะไร
ไม่ได้ผีเข้ากูไม่ได้ผีเข้า
แล้วเป็นอะไร
ก็อยากไปงาน POST-GAZER5 ตอนพล่านอ่ะ มีบัตรปะล่ะ
มีนี่บัตร POST-GAZER5 ตอนพล่านมึงแท็กให้ทันนะ
งาน POST-GAZER5 ตอนพล่าน มาดิ้นพล่านกันตลอด 3 วัน 3 คืนบัตร 1 วัน 1,250 บาท บัตร 2 วัน 1,590 บาท เหมา 3 วัน 1,890 บาทกับ 42 วงดนตรีจัดเต็มแบบแน่นเอียดวันที่ 2-4 ธันวาคมที่ด่านช้างสุพรรณบุรี ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่เดอะคอนเสิร์ต
<laughs>